ฉันหิว ฉันกินอิ่มแล้วฉันก็จะไป ฉันมากินยั่วไม่นานหรอก ช่วยดูฉันหน่อยนะ เพื่อนๆ มันสุดยอดมาก มาชมกันเลยจ้า สุกี้เนื้อปลาอร่อยอร่อยนะคะ ชวนให้เพื่อนๆหิวนะคะ เรียกน้ำย่อยนะคะ สีสันน่าทานรสชาติกลมกล่อมอร่อยร้อนๆ ชวนกินสุกี้นะคะ สุกี้นะคะ เป็นเนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่ ผ้าขี้ริ้ว นี่นะ เยอะแยะเลย เยอะยั่วจ้า มาค่ะ มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องชญาดา channel อีกแล้วนะคะ พบกับพึ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้พึ่งจะมาทานซุกี้โชว์นะคะ ก็จะมีเอ่อผ้าขี้ริ้ว <laughs> แล้วก็เนื้อปลานะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลานะคะ พึ่งก็จะไปซื้อที่ตลาดนะคะ เหมือนเขาชั่งกิโลขายอะค่ะ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เป็นบุฟเฟ่ให้เราหยิบเองนะคะ เราต้องการสิ่งไหนเราก็หยิบเอง แต่พึ่งหยิบกับหมูนะคะ มีหมูนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ก็แยกถุงไว้ แล้วก็มีเนื้อปลา แล้วก็มีผ้าขี้ริ้วนะคะ แล้วก็มีผักชุดๆนะคะ แล้วน้ำซุป แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเพิ่งได้เทใส่แล้วนะคะ น้ำจิ้มของเขาก็อร่อยดีนะคะ ทานหลายรอบแล้วนะคะ เพิ่งก็ซื้อมาไว้ที่ในตู้เย็นหลายๆวันเราอยากกินแล้วก็เอามาทำกินนะคะ ร้อนๆนะคะ ประหยัดดี ดีกว่าไปกินที่ร้านนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ มาค่ะ เริ่มมาทานกันเลยนะคะ วันนี้ทานง่ายๆกันนะคะ เช้าๆ อากาศร้อนๆนะคะ สุกี้ร้อนๆด้วยนะคะ ผ้าขี้ริ้วค่ะ เนื้อปลาค่ะ อร่อยมากเลย กินคำโตๆนะคะ จะได้อร่อย เต็มปากเต็มคำค่ะ ผ้าขี้ริ้วนะคะ อร่อย โอ้ เนื้อปลาค่ะ อร่อยสมคำล่ำลือ เจ้าประจำค่ะ อืม ใส่เห็ดเข็มทองด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดเข็มทอง ใครทานแล้วติดฟันเหมือนผึ้งบ้างคะ ชอบติดฟันมากเลยแต่ก็ชอบกินนะคะ เห็ดเข็มทอง กินชามใหญ่จะหมดชามแล้วค่ะ อืม จับ ยั่วได้ใจมาก นี่ก็มาเรียกน้ำย่อยแบบสั้นๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ลงคลิปบ้างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลืมนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะ ช่วงนี้ยุ่งๆนะคะ ยุ่งๆที่ร้านรับเราชนะมสามสามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยอะค่ะ ยุ่งแล้วก็เหนื่อยด้วยอากาศก็ร้อนนะคะ ก็ทำงานของเราข้างหน้าบ้านก่อนนะคะ บางทีก็ไม่ค่อยได้เข้า YouTube นะคะ ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆเบาๆก่อนนะคะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้กับพึ่งด้วยนะคะ วันนี้พึ่งก็นี่ค่ะ ทานสุกี้นะคะ โชว์แบบนี้นะคะ สั้นๆให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ทักทายนะคะ วันนี้ อร่อยมากค่ะ แล้วก็อิ่มมากด้วยนะคะ ก็ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ